หลักสูตรวิธีการรับมือจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์คือขบวนการหลอกเหยื่อทางโทรศัพท์ โดยสร้างสถานการณ์ให้เหยื่อเกิดความตื่นตระหนก หรือเข้าใจผิดว่าได้รับผลประโยชน์บางอย่าง ผลเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับเหยื่อ เช่น ถูกหลอกให้โอนเงินจนหมดบัญชี ถูกหลอกถามข้อมูลบัตรเครดิต เพื่อนำไปซื้อสินค้าออนไลน์ ทำให้เหยื่อเป็นหนี้ ถูกสอบถามข้อมูลส่วนบุคคล เช่น เลขที่บัญชี เลขที่บัตรประชาชน โดยมิจฉาชีพอาจนำข้อมูลดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งในการสวมตัวตนสมัครแอปพลิเคชันทางการเงินของเหยื่อ ประกอบด้วยหน่วยการเรียนรู้ดังนี้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่จากศาล หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 การอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่จากสรรพากร หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 การอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่บริษัท และหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 การอ้างตัวเป็นบุคคลทั่วไป จำนวนข้อสอบ 30 ข้อ เกณฑ์การทดสอบ ค่าคะแนนร้อยละ 80 ถึง 100 ผ่านระดับความสามารถเหรียญทอง ค่าคะแนนร้อยละ 70 ถึง 79.99 ผ่านระดับความสามารถเหรียญเงิน ค่าคะแนนร้อยละ 60 ถึง 69.99 ผ่านระดับความสามารถเหรียญทองแดง และค่าคะแนนน้อยกว่าร้อยละ 59.99 ไม่ผ่านการทดสอบค่ะ